ชอบ สวัสดีจ้า มาพบกันคือเก่ากับช่องน้องนวลมาจ้าพี่น้องวันนี้นวลพาพี่น้องมากินส้มตำคือเก่ากับ ไข่ทรงเครื่องแล้วก็มีแคบหมูมานำมีข้าวปุ้นมานำมาจ้าพี่น้องเมนูแซ่บๆเหมือนเดิม แซ่บเหมือนเดิม กินข้าวมื้อนี้ มีผักงอกมานำผักงอกหรือว่าใบบัวบก เก็บอยู่ข้างคันนามาพี่น้องคำแรกแหกมันบ่เว้าหลายยายห่าง ยุ้ม น้ำลายแตก ชอบ มีผักงอกโอ้ <laughs> เก็บอยู่ข้างนั้นเนาะ ว่าสิไปหา ผักกระเดา บ่มีพี่น้องหมดแล้วหมดยามแล้ว ได้ผักงอกมาแทน ตำบักหุ่ง จวดๆนี่กับผักงอกนี่ก็เข้ากัน หอม ไข่ทรงเครื่อง แซ่บมาก นัวเลิศประเสริฐศรีคือเก่า มีข้าวปุ้นมาจุ่มน้ำ กินจั่งซี้ล่ะพี่น้องมันยังแซ่บ ตำบักหุ่งบักหอย กินบ้านเฮาแบบบ้านๆ แซ่บแฮง แซ่บหมู ผักงอก อ่อนๆ ผักสลัด กุ้ย ตำบักหุ่ง แซ่บ ตำบักหุ่งก็แล้วแล้วมื้อนี้ นี่กะหล่ำ กะหล่ำดิบ กินหลายบ่ดี มันสิแซ่บ <laughs> นึกว่าสิมีสาระเด้พี่น้อง เอาแต่ท่านผู้ชมหัวซักหัวขวมซะเลย ผักหงอกก็กินหลายบ่ดีคือกันพี่น้อง บ่มีประโยชน์หยังดอก ว่าซ่าน มันสิแซ่บซื่อๆ <coughs> ประโยชน์มากมาย มันก็คือใบบัวบก แก้ช้ำใน <laughs> แต่ว่าแก้ช้ำใจบ่เลยพี่น้อง แก้ช้ำใจต้องบัก 40 ดีกรี เหมือนบอกพี่น้อง แซ่บอ่ะ เข้ากับตำบักหุ่งยามใดแซ่บยามนั้นพี่น้อง มันเป็นเจริญอาหารยังไงไม่รู้ เป็นทานังไงบ้าง โอ้ สุดยอด แคบหมู แซ่บดีบ่เค็ม มักแบบนี้แหละ จั่งบ่เค็ม มากินกับตำบักหุ่งมันจั่งบ่เค็มตื่มกันนะพี่น้อง เพราะว่าตำบักหุ่งมันก็นัวแล้ว ขออนุญาตเด้อ โอ้ย อยากบอกว่าแซ่บแฮง ผักหงอก มันกำลังป่ง ไปเลาะทุ่งก็เลยได้ จวด นับมื้อเฒ่าไปหน้าเนาะพี่น้อง คนเฮาก็เด้ บ่เฒ่าส่ำนี้เด้ มันสิเฒ่าอีกอยู่ <laughs> เนาะ เฒ่าแต่แข้ว เด้ เพิ่นว่า แอวก็บ่ไหวแล้ว <laughs> มันเฒ่าซื่อๆ เฒ่า มันเฒ่าแต่แข้ว แอวก็บ่ไหวแล้ว เสื่อมมารุ่นนี้ ป๊าด แซ่บแฮงพี่น้อง มาเด้อ ลืมเอิ้นอีกแล้ว กินจนสิหมด มาเด้อพี่น้อง สิวขึ้น ปวด สิวสาว <laughs> ว่าไปอีกแล้ว สาวอิหยังคุณแม่ สาวลูกสอง มันก็แซ่บโพด หอมดิ ใบบัวบกน่ะ บ้านนวลบ่ เอิ้นผักหงอกพี่น้อง ผักหงอก ผักหงอกคือผักหงอก ทางภาคอื่นๆ คือกันบ่พี่น้อง ภาษาไทย ภาษากลาง ใบบัวบกเนาะ หน้าคือบ่ผ่องว่ะ มันมีแสง มันก็เลยบ่ผ่อง เป็นมื้อเป็นเว็น บ่เว้ากับไผดอกพี่น้องเอ้ย เว้ากับกล้อง เว้ากับพี่น้องอยู่นี่ล่ะ พี่น้อง พี่น้องอยู่นี่ล่ะ ปกติเราเป็นคนเว้าบ่เก่ง เฮามักเว้า เฮาเว้านำไผ เป็นคนพูดไม่เก่งครับ เป็นคนโลกส่วนตัวสูง เออ บ่แม่น <laughs> โลกส่วนตัวสูง โลกส่วนตัวสูง บางคนว่าฉันเป็นคนบ้า บางคนว่าสติไม่ค่อยดี <laughs> เนาะพี่น้อง แซ่บอะ กินยามใดก็แม่นตำบักหุ่งนี่ล่ะ กินยามใดก็แซ่บ ข้าวปุ้นเหนียวนุ่มดีมาก ชอบ มักแจ่วนี่ล่ะ กินประจำ แซ่บ ค่ะพี่น้อง นอกรอบ มันยาว คลิปมันยาว จบคลิปมันก็ต่ออีกนี่ ยังเหลืออยู่ สำหรับวันนี้บอกเลยว่า สุดยอด แซ่บคักพี่น้อง แซ่บคัก เป็นอะไรที่แซ่บ กินยามใดก็แซ่บ แม่นตำบักหุ่งนี่ล่ะ คิดหยังบ่ออกก็บอกตำบักหุ่งนี่ล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็แซ่บมากๆ จ้า กินมุมมามบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์คือเก่าจ้าพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องน้องนวลนำแหน่เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า คลิปนี้ไปแล้ว